ぼやぼやしてる暇はないな。キュイの野郎、俺を見くびっているようだな。ちょうどいい。目障りだ。片付けてやるぜ。
やっはっやっ。ふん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 はっふんふん。やっふんはっふんやっはっふんやっふんはっやっはっやっ。
ฮัลโหล test test หนึ่งสองสาม
อืม นี่มาวิลาแล้ว อืม เอ้ยเก็บของ อ่าเก็บของ อืม อุ้ย
いたな。
ขึ้นมาไม่ได้แฮะ อืม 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 อะไรไม่รู้อืม เฮ้ย มาละ แต่มามา บัวครับ
ครับ
เจออะไรดีขาวไม่รู้ ป๊า เจออะไรดีขาว
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อืมเดี๋ยว
แช่ก่อนนะ
เช็คก่อน
แช่ก่อน
โอเค
今は奴を倒すのが先決だな。ここを離れるのはまずいか。
เฮโล โอ้ โกหัง ผมเห็นอะไรบางอย่างทิ้งนั้น เอ๊ะเจ๊ยังป๊า เสร็จแล้วอ่ะค่ะไปดูกัน
今は奴を倒すのが先決だな。こっちではないだろう。ここを離れるのはまずいか。
โกหัง
こっちに用はない。
เลย เยอะเลย
今は奴を倒すのが先決だな。こっちに行ってる暇はない。ここを離れるのはまずいか。今は奴を倒すのが先決だな。
ถ้าไป ไปไม่ได้
こっちに行ってる暇はない。
ไปไม่ได้อ่ะน่ะไปจะไปก่อนนั้น
この先に行く必要はない。
จะไปไม่ได้ นี่ไหน ไปก่อนนะ มันไม่ได้ตรงนั้นมันไปไม่ได้อ่ะไปตรงนั้นบ้างอ่ะ แต่ไปตรงแบบมีสีขาว
今は奴を倒すのが先決だが、
ไม่ได้
อืม
ไปไปนี่ไม่ได้ตรงนี้
この先に行く必要はないな。
แล้วไปแล้วมันไม่ติดอ่ะ
ไปไป ลืมแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นแป๊บเดียว
แป๊บเดียวไม่แป๊บเดียวนะเกือบเกือบทั้งเดือน
จะอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไปไหนวะนี่
เจ๊ เอา
อ่าไปเลย นี่นี่ยาน
เอา มาตัวไหนน่ะเอา มา บอกว่าเลย
ไม่ทำอะไรตรงยานวะ
ไม่รู้แฮะ ไปไหน
นี่ไงฟิกเซอร์
เขาบอกว่ากลับไปข้างหลังกลับไปข้างหลังกลับไปข้างหลัง
今は奴を倒すのが先決だが。
ไม่ได้ต้องกลับไปข้างหลัง เบอร์ใครอ่ะ โอ้โหมีสีดูเรื่องวะ โอ้โห เฮ้ย
このベジータ様とやり合えるとはなかなかだ。
เออให้ผมบ้างดิ
ไม่ได้
ทำไมครับ
น้องเจมเล่นไม่เป็นหรอก
ทำไมอ่ะ
ตอนน้องเจมเล่นไม่เป็นนะ หึ
まさか貴様の方からやってくるとは。
มันเป็นมาเหมือนกันนะ
腕を落としたいその
ก็มัน คูเหมือนกัน
じゃあこの俺が
逃げ足。
戦闘力。
เราอยากเล่นกันหน่อยอยากเล่นบ้าง ต้องหัดเล่นบ้าง ไม่ชื่อเนี่ย
故障だとは思うが、ベジータに。お前のスカウト。そ、そんなバカな。
ว่าจะขึ้นกดดันลงไป
หนูนี่แบบว่าไม่หันเล่นมั่งอ่ะเมื่อกี้ตอนแรกหาได้อยู่ ทำไมไม่ตายเลยตัวเนี้ย อ๋อไอ้บางครั้งทำไมไม่ตายเลยตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็นบอส
ทำไมมันโหดจัง อืมบ้า
ตายเลย
โอ้
เรียกเบจิต้า
หนูฝึกบ้า
汚ねえ花火だ。
โอ้หนูบ้าง
ไม่ได้เล่น
หันเล่นบ้างอ่ะ หัดเล่นบ้างอ่ะหัด
เล่นไม่เป็น
จะหัดเล่นบ้าง
เอาไปเลย นั่งเล่นไปคนเดียว
เอ้า ของออก อืม อ้าวดีกว่า
อ่าเล่นดิ
แม่เอา กันไป
ดวงหมด เล่นตั้งแต่อันแรก
เอา แม่หนึ่งมา
ให้เราเล่น
เลือก
save อื่นได้ป่ะ
ไม่ ไม่เอาอยากมา
เจ ให้เราเล่น save อื่น
เจ๊มือนะ
ออกไง
ไป
เจออกไง เล่น save อื่น
แค่นี้เหมาะแค่นี้ไม่เหมาะกับโทรศัพท์ผมได้ไหม
นั่งดี
เทปอือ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 เทป
อ้าว
มา เซฟทับ
กด save ผิดหรือเปล่า
ไม่ออกไปเลยเล่นใหม่อ่ะ save ใหม่ มา save บนก็ได้
ไม่ได้ก่อนออกก่อน
เริ่มใหม่อ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ใช่นี่ save โหลด
อยากเล่นใหม่
ออกเกมไหมอ่ะ
อืม
option option มันถ้าออกเกมคือ stream หยุดนะ
อืม
ออกเกม หยุดชั่วคราว
ก็เข้า ก็ให้น้องเล่นนั้นบอล
อ๋อ เปลี่ยนเกมอื่นก่อน
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
แล้วค่อยกลับมามันจะเริ่มเกมใหม่ โอ้โห ล็อกหมดเลย
เอามาชื่อเห็นอะไรแบบเวลาของชื่อรีแบบแบบเพื่อไฟมันก็เห็นสีแต่มันไม่กดแล้วก็เลยใช้จิ้ม เดี๋ยวนี้